สำหรับคลิปนี้ก็สนับสนุนโดยร้านเติมเงินเกม mir 4 Over Top Up นะครับ ตอนนี้ทางร้านเนี่ยรับเติมทุกแพ็คของเกม mir 4 เลยนะ หากใครกลัวติดปัญหาด้านการเติมเงินนะครับ สามารถสอบถามไปที่ทาง Over Top Up ได้ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้บริการเขาอยู่นะ บอกเลยว่าประทับใจมากๆ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ สวัสดีชาว mir 4 ทุกๆคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะ เดี๋ยววันนี้ผมมีอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับเหรียญ Hydra มาฝากทุกๆคนกัน แล้วก็เป็นเรื่องราวที่ทุกคนเนี่ยควรจะต้องรู้นะครับ เพราะว่า Hydra เนี่ยจะทำการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนนะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าต่างของ xdraco.com นะครับ อยู่กับหัวข้อที่มีชื่อว่า Hydra Staking แล้วทุกคนสังเกตเห็นไหมครับ ตรงนี้มันคาดแถบสีเหลืองเอาไว้ มันเขียนว่าอัปเดตการบำรุงรักษา xDraco คือมันต้องการที่จะชูเหรียญ Hydra ขึ้นมาเป็นเหรียญหลักของเกมแล้วครับ หลังจากที่ผมได้ทำคลิปนำเสนอไปก่อนหน้านี้นะ ที่บอกว่าทาง WeMade นะครับ ต้องการที่จะลดบทบาทเหรียญ Draco ลง เพื่อที่จะชูเหรียญ Hydra ขึ้นมาเป็นเหรียญหลักของเกม แล้วมันก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้นในวันพรุ่งนี้แล้วครับ ก็คือวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2565 นั่นเอง เขาจะทำการเปลี่ยนนะครับ การซื้อขายตรงนี้ ในหัวข้อ EXD แต่เดิมนะครับ ถ้าเราคลิกเข้ามาเนี่ย จะเห็นว่าเฮ้ยมันใช้ Draco นะในการซื้อขาย แต่ต่อไปนี้นะครับ มันจะถูกเปลี่ยนเป็นเหรียญ Hydra แล้วครับท่านผู้ชม แล้วมันเปลี่ยนมันจะเป็นยังไง ถ้ามันเปลี่ยน คือทุกคนดูตรงนี้นะครับ หัวข้อ Hydra Staking เนี่ย จะเห็นว่าณปัจจุบันเนี่ย คนเอาเงินมาไม่ใช่เงิน คนเอาเหรียญมา Staking เนี่ยทั้งหมดมูลค่ารวมทั้งหมดตอนนี้คือ 700,000 กว่าแล้วนะครับ จากที่มันเปิดวันแรกเนี่ยมันอยู่ที่ 300,000 กว่าเท่านั้นเอง อย่างที่ผมเคยบอกไปเมื่อไหร่ก็ตามที่ยอดตัวนี้มันเยอะขึ้น ปันผลที่เราจะได้ก็จะได้น้อยลง เพราะว่ามีคนมาขอส่วนบุญเยอะขึ้น แต่เหรียญมันผลิตได้เท่าเดิมนะครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้ ผมได้เกือบจะ1เหรียญแล้วนะ น่าจะเวลาน่าจะผ่านไปประมาณเกือบ2อาทิตย์แล้วนะครับ2อาทิตย์ได้1เหรียญ2อาทิตย์ได้1เหรียญก็แปลว่า1เดือนก็น่าจะได้ประมาณ2เหรียญนะครับ ขอให้ทุกคนจับตาดูตรงนี้ให้ดีนะ เมื่อเขาเปิดทำการอัปเดตหลังวันที่10เป็นต้นไป คนที่ต้องการจะซื้อของในหัวข้อ EXD เขาก็จะทำการถอน เหรียญ Hydra ตรงนี้ออกไปซื้อนั่นเอง พอเขาถอนออกไปมูลค่าตรงนี้มันจะลดลงมูลค่าโดยรวม พอมูลค่าโดยรวมลดลงนะครับ มันก็จะส่งผลให้ตัวเลขปันผลเนี้ยเพิ่มมากขึ้น เพราะเหมือนกับตัวหารมันน้อยลงไง คนที่จะมาขอแบ่งส่วนบุญกับเราเนี่ยมันทยอยออกไป มันก็เลยทำให้เราเนี่ยได้ปันผลเยอะขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นขอให้อยู่นิ่งๆนะครับ แล้วก็ถ้าเราเข้าไปดูในแอปของ wemix ตอนนี้นะ เหรียญ Hydra มันก็ราคาประมาณ 3 กว่าๆนะครับ ไอ้ 3 กว่าๆตรงนี้ขอให้จับตาดูให้ดีๆ เดี๋ยวมันจะดีดขึ้นมาอีกหนึ่งครั้ง หลังจากวันที่ 10 เป็นต้นไป คือต้องรอดูว่าเฮ้ยตลาดมันจะคึกคักขนาดไหน แล้วก็ การตั้งราคาตรงนี้มันจะตั้งยังไงนะครับ ในเมื่อมันใช้เหรียญ Hydra เพราะว่าเหรียญ Hydra เนี่ยต้นทุนมันเยอะกว่าเหรียญ draco เนี่ยพอต้นทุนที่ใช้มันเยอะกว่า ก็ไม่รู้ว่าราคาเหรียญมันจะเป็นไปในทิศทางไหนนะครับ ในการเอามาซื้อขายตรงเนี้ย แต่บอกเลยว่าเขาทำแบบนี้มาถูกทางแล้ว เพราะว่ามันจะทำให้ราคาของเหรียญ Hydra เนี่ยสูงขึ้น หรือไม่ต่ำลงไปมากกว่านี้นั่นเอง อ่ะทีนี้กลับมาที่เกม Mir 4 ของเรานะครับ มันก็มีอัปเดตเข้ามาอยู่น้อยนิดมากๆนะ แล้วก็มาพร้อมกับบั๊กใหญ่ๆอีก2บั๊กนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของบั๊กแรกกันก่อนนะ มันเป็นในส่วนของหอพิชิตนะครับ ใครที่กำลังทำการอัพหอพิชิตอยู่ขอให้หยุดไว้เลยเด้อครับ ห้ามอัพเด้ออย่าฝ่าอัพ พรุ่งนี้จะมีการปิดเซิร์ฟอีกรอบนะครับ เวลา 8 โมงเช้าไปจนถึง 11 โมงครึ่งนั่นเอง ห้ามใครไปโพสในกลุ่มเฟซนะครับว่าทำไมเข้าเกมช่วงเวลานี้ไม่ได้นะครับ คือมันจะปิดเซิร์ฟปรับปรุงตรงนี้แหละนะ ขอให้รอนิดนึง เพราะถ้าคุณกดอัพไปแล้ว คุณอาจจะเสียทรัพยากรฟรีนะครับ มันอาจจะเอาคืนมาไม่ได้ไง ขอให้รอสักแป๊บหนึ่งนะ พรุ่งนี้ก็จะสามารถอัพได้ตามปกติแล้วครับ แล้วก็อีกหนึ่งบั๊กใหญ่ๆที่ตามมาพร้อมๆกันเนี่ยก็คือบั๊กตั๋วเดินทางครับท่านผู้ชม ทาง WeMade เนี่ยแจ้งว่าเฮ้ยมันมีคนกดได้แบบไม่จำกัดเลยนะ ในส่วนของตั๋วที่ใช้ทองซื้อนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันสร้างความเสียหายขนาดไหน หรือมันสามารถกดแล้วไม่ต้องใช้ทองซื้อไหมหรือยังไง อันนี้ต้องรอดูนะครับ เขาก็เลยทำการเอาออกไปชั่วคราว แล้วก็จะกลับมาให้เราซื้อเนี่ยในวันพรุ่งนี้นะครับ หลังอัปเดตเสร็จ แล้วก็ผมเห็นหลายคนนะครับกระซิบมาถามผมในเพจว่าเฮ้ย ผมต้องการจะย้ายเซิร์ฟเข้ามาอยู่ clan เดียวกับพี่อะไรประมาณนี้นะ ผมก็เลยบอกว่ามาได้เลยนะครับ แล้วก็ เนี่ยถ้าใครสนใจก็สามารถมาได้เลยนะ ตอนนี้สมาชิก clan ผมก็เยอะพอสมควรแล้วนะครับ เกือบจะครบ 50 คนแล้วเห็นไหม ผมดีใจมากๆเลยนะครับที่เฮ้ย ไม่คิดว่าจะ มาได้ไกลขนาดนี้ในการสร้าง clan ขึ้นมาเองนะครับ ตอนแรกเนี่ยสร้างมาเนี่ยเฮ้ยมันมีเข้ามาอยู่แค่ 2-3 คนเอง แล้วเราจะไปต่อกันได้ยังไงนะครับ พอผ่านไปอาทิตย์หนึ่งแค่นั้นแหละโอ้โหมาจากไหนไม่รู้บ้างนะครับ ผมคิดว่า clan นี้น่าจะไปได้อีกยาวเลยเพราะว่ามันมีแต่คนคล้ายๆกันนะมาอยู่ด้วยกัน <laughs> แหล่งรวมคนหนีสงครามนะครับ ใครที่เผชิญสงครามอยู่ต่างเซิร์ฟเวอร์ก็สามารถที่จะย้ายมาได้นะ แล้วก็ในส่วนของอัปเดตต่อมานะครับ <laughs> พูดถึง bug ไปแล้วเนาะ ทีนี้มาดูในส่วนของอัปเดตกันบ้างนะครับ เขาได้ทำการเพิ่มบอสใน map หุบเขาบิชอนนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะ เขาบอกว่าอยู่ชั้น 4 นะครับ แล้วไอ้บอสตัวนี้มันเลเวล 190 เลยนะ การที่คุณจะไปตีแล้วเอาชนะมันได้เนี่ย แปลว่าคุณต้องรวบรวมระดับ top ไปเลยนะครับ อัปเดตต่อมานะ มาดูกันในส่วนของตรงนี้นะ เขาเพิ่ม ตั๋วสุ่มการเรียกกรงเล็บมังกรกับดวงตามังกรเข้ามานั่นเอง ใครที่ต้องการที่จะเอาพวกนี้ไปตีขั้นนะครับ ก็สามารถที่จะมาสุ่มหาได้นะ แล้วก็มันน่าจะมีโอกาสได้ของฟ้านะครับท่านผู้ชม คือตอนนี้มันทำการเพิ่มแพ็กเกจตัวนี้เข้ามา นี่ไง กรงเล็บมังกร เห็นไหม แสดงว่าตั๋วพวกนี้มีโอกาสที่จะสุ่มได้ของฟ้านะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าของแดงมันมีมาหรือยังนะ ไอตัวนี้นะครับ คิดว่ามันน่าจะได้แค่เขียวกับฟ้าแหละ แต่ถ้าใครสุ่มแล้วนะครับ ก็มาเล่าบอกต่อหน่อยนะ อยากรู้เหมือนกันนะครับ อัปเดตสุดท้ายของวันนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ NFT นั่นเอง การซื้อตัวละคร NFT นะครับ หลังจากนี้จะมี cooldown 5 วัน ในการย้ายเซิร์ฟเวอร์ แปลว่าถ้าคุณต้องการที่จะซื้อตัวละครพวกนี้แล้วเอาไปช่วยสงครามต่างเซิร์ฟเวอร์นะครับ คุณจำเป็นที่จะต้องซื้อมันล่วงหน้า 5 วันกันเลยทีเดียว เพราะพอซื้อแล้วมันก็จะได้แบบ นับวันไป 5 วันก็จะพอดีเป๊ะนะครับ ไม่ใช่ว่าซื้อแล้วจะย้ายได้เลยนะ มันย้ายไม่ได้แล้วนะครับ หลังจากอัปเดตพรุ่งนี้นะครับ ขอให้วางแผนกันดีๆ ถ้าเกิดจะซื้อ นะ ให้ซื้อล่วงหน้าสัก 5 หรือ 6 วันนะครับ แล้วก็จะสามารถย้ายเซิร์ฟได้นั่นเอง สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย